สวัสดีจ้าพี่น้องช่องไม่เหมือนกระเทยบ้านนอกจ้ามื้อนี้อยู่ทงดูทาได้อจ้าพี่น้องจ้า นี่พาพี่น้องมาหยังทายสิจ้านู่น น้องสิริพร สาวเพ่นประกันเฮ็ดหยังเนาะปะพี่น้องนำไปเบิ่งเฮาปะ สาวเพ่นคนกินหลายเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง มาจับเบิ่งมาจับเบิ่ง จับเบิ่งจ้าจับเบิ่งจ้า สาวเพ่นเฮ็ดหยังคะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาสอนค่ะ เขาว่าแมงละงำหลายมาสอนแมงละงำ
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นแมงละงำพี่น้อง วันนี้มาสอนอยู่ทงหน้าจ้าทงหน้าเจ้าของเองนี่แหละจ้าสอนแมงละงำนี่เกี่ยวเข่าออกนะจ๊ะเนาะ สอนแมงละงำไปออก สิได้บ่พี่น้องถารุ่นน้ำกันนะจ๊ะ แมงละงำก็มีเด้อพี่น้อง เขียดที่หน้าก็มีจ้ะ อยู่ทงมาสอนส่งบ่ายพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนส่งเช้ากับข้าตะหยากเวียกอยู่ สิริพร
สวัสดีจ้า
สิริพรหมานบ่จ้า อ้าวสะพรเนี่ยแมงดาพร้อมพี่น้องเลย กำลังสอนจ้ะพี่น้องไปลุ้นน้ำกันนะจ้าว่าสิได้บ่มื้อนี้
โยงเอา
บ่
อันนั้นเขาเอิ้นแข้ง
เฮ็ดจั่งใดนี่
จ้วงข้างๆนี่
ฮะ
ดูเฮ็ดจังซี่ ยับไปเรื่อยยับไปเรื่อย ยับไปเรื่อย หลอกผู้สอนให้มัน
มึงเบิ่งแต่เพี้ยนจ้วงข้าวเดียวดอกหลายหนึ่งพร
ห่วยก็เราสอนเป็นเนาะ
น่ะ
เขาบ่ได้สอนแบบนี้โดนแล้ว
ให้พี่น้องมึงพี่น้อง สะเพี้ยนสอน2 บาทนี่หลายเติบแล้วจ้ะ เพิ่นหมานะเพิ่นเก่งในสะเพี้ยนนี่
คือเพิ่นว่าอีหลีจ้ะ
กินก็หลายหากินก็เก่งนะพี่น้องหมู่ข่อย
โอ้ ย คนกินเป็น
กินเป็นก็ต้องหาเป็นเนาะ
กินได้เลย
จ้วงเข้าไปจ้าจ้วงเข้าไปจ้า
อุ้ยได้ละของแท้
อะไรเหรอ
แมงดา
แมงดาหนึ่งตัวจ้า
แมงดาค่ะแมงดาตัวผู้ด้วย
บ่ดมมึงมันหอมบ่
หอมอีหลี คิ้ว
มันสิยมดังเลย
เฮ้ยวันนี้ได้หลายเขียดขี้หน้าก็ได้หลาย ฮะ เขียดขี้หน้า
เขียดที่หน้าก็มีพี่น้องเต้นแซวอยู่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
เอามาทำพี่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย
แมงกะโซ เจตินา
อุ้ยไตออกหมดละ มันจึงยังพี่น้องเบิ่งหลายไตออกหมดละ
เกียรตินา อันนี้กระดูกเพิ่นสิยังพออยู่ค่ะสิบ่แข็ง
มันค่อนเถาบ่
ว่าง หลายหลาย งวดนี้หลายยัง กำลังสิถือค่ะ
บุ้ยเสียงสาว
แต่ว่าแดดขนาด
แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แดดขนาดแดดขนาด
มันก็มาสอดตากแดดเนาะค่ำๆก็บ่มาแต่เช้าก็บ่มา
อ๋อมีแต่แม่ละงามใหญ่
สอนแข่งแดดเลย
แต่แม่ละงามใหญ่ แม่ละงามใหญ่
บุ้ยไปหมอกหมกพี่น้องใส่ใบอีเลิศใส่ใบคุณเลิศจ้ะใส่ใบนางเลิศหอมอ๋อ ใส่พริกสดน้ำเนาะพริกอ่อนเนาะ
ลูกโดดค่ะ
ลูกโดดโอ้จวดๆพี่น้องมื้อแลงนี่ ถ้ากินน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง
คือว่านะ
เบิ่งหลานสาวสอนสิได้หยัง เฮ็ดคอยแห้งเฮ็ดแห้งกว่านั้นแน่ค่ะ
โอ๊ยบ่มีแห้งค่ะ เมื่อยแล้วค่ะ
ผมแห้งจะได้สันบักใหญ่หนึ่ง
เมื่อยแล้วค่ะ
ใส่สุดสีดำพร้อมได้หล่อน เบิ่งหมานขึ้นเอาเพนบ่
น่าจะโดดออก เขาเอ่ยว่าแมงละง่ำ
สิริพรประมาณคือสาวเพนเด้อ
โอ้ยสอนบ่เป็นค่ะ
ค่ะนั่นมือกระเทือนเป็นนอกสอนแล้ว
<laughs> ยายเหมยสอนเด้อค่ะมาเบิ่งยายเหมยสอน
ลีลาเด็ดก็ค่ะ
<laughs>
แข่งค่ะแข่งค่ะพี่น้อง แข่งค่ะ ยกค่ะส่วนค่ะพี่น้องค่ะ
ได้บ่ค่ะ
ยังบ่หูเลยค่ะมิตรหยา
<laughs>
ปวดค่ะ
หมานอยู่แล้วค่ะพี่น้องแม่ละงามเขียวๆ พี่น้องบ่เห็นบ่จัก
ใช่ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนหมานอยู่จ้า โอ้ยหมอกนี่ครับ นี่จ้าต้องเฮ็ดแห้งๆแบบนี้จ้าหมานอยู่จ้าพี่น้องจ้า เนี่ยโอ้ยเห็นแล้ว อ๋อใส่ผักหยังเพิ่นมันจังสิแซ่บ
ใส่หม้อใส่ผักหยังก็ได้
นี่ ใส่หมอแท้ละเขาบ่ได้อ๋อใส่หมอนี่หรอก โอ้คือหอบแล้วพี่น้อง
นั่นปานนั้นเพิ่นว่าสอนแห้งๆเพิ่นว่า
คือหูซื้อหอบแล้วพี่น้องเอ้ย หอบแล้ว โอ้ยคือจังบ่ทันเฒ่าอยู่
มันเฒ่าตั้งแต่เด็กน้อยช่วงเพิ่นนั่นล่ะ แต่เพิ่นเฒ่า
ปิดก่อนค่ะ
เบิ่งนะเพื่อนสอน
เออไปขอหาขึ้นที่
นี่คนแห้งดี
แห้งค่ะแห้ง
<laughs> ของแท้
ไปเบิ่งเพ่นเก็บเบิ่ง เพ่นหมานบอ
หมานบ่นะเพื่อน
มันอยู่ค่ะ
โอ้ย
มันอยู่ค่ะ
ของแท้ค่ะ
เต็มเลยค่ะ โอ้
โอ้
จะตัวใหญ่ๆ โอ้ย หามึงอยู่ข้องเก่าเฮียงฟู
<laughs> บ่
เนี่ยหัวเธอ
แม่นอยู่เหยียบหญ้าลง
ก็จะเก็บอยู่แต่ว่ามันต้องออกแห้งหลายว่ะ
นั่นล่ะเห็นบ่จะสิมาบอกข่อยแห้งข่อยแห้ง
เอามันกับกอเฟื่องเนาะ
ตกใส่แห้งเยอะว่ะ
ของน่ะเพ่นแป๊บเดียวค่ะ
นะคะ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแม่คุณ
พูนน่ะโอ้
โอ้ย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 
ย
หลายแห้ง
ตาสะออนคัก
ไตขึ้นแซวแซว
แป๊บเดียว หอบเลยค่ะ <laughs> หอบเลยค่ะ
หอบเลยค่ะหอบเลยค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
อย่าแดดออกมาเด้อซ้ำนี่ละ
เมื่อพี่น้องเก็บเมื่อแล้วจังเบิ่ง
จะ
ไปเจอเบิ่งบาทใหม่ด้วยจ้า พูนพี่น้องพูน จ่วงขนาด
ก็บ่สิเนาะหาเพิ่น
จ่วงขนาดสะเพศเก่งขนาดซอนขนาด สอนเข้าไป สอนเข้าไปให้มันมันสอนให้แมงดา สอนเข้าไป ได้บ่เธอ
แบบหลายค่ะ
จะโยกขึ้นสูงเลยทีละค่ะ โอ้ยงามแห่งเหนียวจำพี่น้องมึงในเหนียว แม่ละงามเขียว จักดื้อมันงามแสบพี่น้องแสบ
งามคักงามคัก มันจะครุจะครุ
ของสิริพร
ไม่เก็บแล้วค่ะ
ของสิริพรเห็นแต่เหอะเห็นแต่หญ้า
นี่เด้อค่ะมันลบมุมกล้อง
เอา
นะ ลบมุมกล้องนี่คือดอก
เก็บค่ะเก็บ
เป็นบอนี่ค่ะ ยังสิบ่มี โอ้ย เขียด ตัวดอก
เพื่อนแม่งอย่างนั้นเพื่อน
เมื่อเขียดตัวดอก
แม่งปองแหวนเพิ่นว่ะทุกคนเอิ้นแม่งหยังเกาะแม่งอี
สวยงาม
บ่ อู้หลายพี่น้องจะเป็นดอกหลายนึง
เทศคุกมาเป็นยังไง
เพิ่นจะ อุ้ยออกมาแรงแสบแน่นอนพี่น้องจ๋า
บีบใหญ่ ค่ะบีบใหญ่
แซ่บแน่นอนจ้าพี่น้องจ๋า
ใกล้สิเป็นแมงปอละค่ะ
แซ่บแน่นอนจ้าอ๋อกินกับข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บๆจ้าพี่น้องท่านใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ รัวๆให้แม่เหมยกระเทยบ้านนอกนั่นเด้อจ้า กดติดตามให้หลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาเบิ่งจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องให้ความสนับสนุนแม่เหมยกระเทยบ้านนอกก็จ้าเนาะ เดี๋ยวมื้อแรกนี่ตามไปเบิ่งนำกันนะจ้าพี่น้องสิพาพี่น้องไปเอาะแมงระงำใส่ใบนางเลิศจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวแลงนำกันจ้า มาอยู่พี่น้องวันนี้ละ หย่อนแสงเว้ย ซอนเข้าไปจ้ะซอนเข้าไป ประเภทเมื่อยแล้วพี่น้องหอบแล้ว
เมื่อยอยู่ซ้ายยังสูอยู่ค่ะ
เมื่อยบ่ โอ้ยังสูอยู่เนาะ
สูอยู่ค่ะ
เลิศค่ะ
พูดนะคะพูดนะคะ
หมาเนี่ย พี่พ่อมาทางไหนเพ่นสอนพี่ทางนี้
สู้ค่ะสู้สู้สู้
ทางนี้มันถือ แล้วก็บอกถ้ามันถือหล่อนกับบ่มาเนาะค่ะ
ถ้าได้กระถือเบิดเลยค่ะ
อีอ้วนเอ้ย สอนพี่น้องยายสองยายสามยายเพิ่นมาสอนน้ำจากหมานอยู่จ้ะ สอนไม่ไงไรบ่ ไปเบิ่งกระตาไม่ไงเลยเด้อ กระตาไม่ไงใบได้โอ้ยเพ่นบ่ได้จังไดเพ่นของไม่ไงจนสิเครื่องของ
ยังว่าหลายนึง
ขออนุญาตเด้อเบิ่งแหน่ เห็นบ่พี่น้อง
ลากดอก
เครื่องของหน่อยพี่น้องจ้าแม่ละง่ำจ้า ยายเฒ่าเราก็เก่งขนาดได้สอนเก่งแฮงหมานแฮง จับได้ไม่ไงมันสิความของเจ้า มันเหมิดเป็นบ่อในหันนั่น
เขาสอนโทรพงะ
นี่หนีเขาบอกท่านหูซื้อ
เออ
แล้วก็หัวนี่หนีมากก็มีเขาก็มานี่หนีด้วยกันด้วยนี่ เสียหลายแล้วบ่พร
เด็กแมงดาสามตัวก็ค่ะอุ้ยยังเลยเฮียนั่นยี่เหมย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่
ไม่ใช่อันนี้
เขียดจีน่าออกหมดเลย
<laughs> เฮ้ย
ว่าสิยังให้พี่น้องเบิ่งเขียดจีน่าเต้นออกหมดพี่น้อง
อยู่ไง
ถ่ายนะ
มันเป็นแมงปอนะคะมีสองตัว
ประเดี๋ยวมานิ่งๆสิ เอามาเฮียงใส่มือหลายๆตัวสิ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนะ ก็ได้หลายตัวอยู่
อุ้ยแม่งอันนี้ออกว่ามันอยู่นี่วะ มันเต้นออกว่าหันบ่
เออมันคือออกไปแบบนี้ไหน
เป็นผู้ใดแมงดา
มันเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะ
ผู้ใดแมงดาเป็นอ่าง
เฮ้ย นี่ใส่กระโปรงมาด้วย
เป็นตัวขึ้นหมานแท้
เอา นี่ดิ
มันตัวถือดีๆเลย
เปลี่ยนสวิงตีละเอา
พี่จังสอนคือๆเปลี่ยนคู่กันมา หมายังพี่น้องสะเพ็นคนกินหลายนี่สมมันกินหลายเดี๋ยวมันกินหลายมันก็หาหมาเด้อพี่น้อง
คำละสี่ห้าตัวได้ดิ
อาพ่อมาเบิ่งสะเพ็นสอนมาในบ้านเลยหลายนึง เครื่องคู่แล้วพี่น้องเบิ่งแน่โพน โพดโพบักโม่บักแตง
เอ้า <laughs> มาหลายอยู่ตัวนี้
แสดงว่าทีมงานมาหลาย
เออ
ไปเพ่นให้ผู้ชมมึงนะ เศร้าแล้วพี่น้องเมื่อละจ้า
นั่นละค่ะได้
ไป
ค่ำละจ้าสิเมื่อละ
พ่อกินละค่ะ อันนี้ของสะเพ
เอาออกก่อนถือเขากวดหลับ
น อันนี้ของสะเหมย
เงียมึงบ่เห็นให้เบิ่งก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อนบ่เห็น
ไปให้พี่น้อง
พูดพี่น้องหลายเติบเลยจ้านี่พุ่น
พี่น้องเขาสิมาอีกบ่จักบ่มาดอกละมันหมดเลย
พุ่น พี่น้องแมงดาก็ได้จ้าพุ่นบักหลายโตนึง
อันนี้สะเพนผู้เดียว
เป็นหลายแห้งจ้าโอ้
อันนี้สองคนได้เครื่องครู
เขียนที่หน้าเขา
เอาเกียรตินาถเพิ่นออก เอาต้องรับผิดชอบของเพิ่น
เมื่อละพี่น้องสิไปหาออแม่ละงามกินละจ้าถ้าติดตามคลิปต่อไปแล้วจ้าออแม่ละงามกันแล้วจ้าพี่น้องเด้อ ไปมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดติดตามรัวๆนะจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจพี่เหมยๆกระเทยบ้านนอกนะจ้า
มือโพ่งเบิดอู้แตกเลย
สวัสดีค่ะ
พูดมาสิจบ
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมบอกว่า